कल तक थी जो महलों की दुल्हन, आज वो सीता क्या है। सहती है संकट पर्वत से भारी, सहती है संकट पर्वत से भारी, तुम्हारी जानकी, तुम्हारी जानकी। अब तो आओ धनुष के धारी, आकर के देखो मेरी लाचारी है बड़ी यहाँ दुखियारी, है बड़ी यहाँ दुखियारी, तुम्हारी जानकी, तुम्हारी जानकी, तुम्हारी जानकी।
ช่วยหม่อมฉันให้พ้นจากความกลัวพาลีด้วย
พี่รามจะช่วยยังไงไม่รู้ผิดของพาลี
พาลีทำบาปมหันต์สำคัญในตนเองผิดผิด เขาบังอาจลักพาภรรยาของสุครีบไปจากอก และยังขับไล่สุครีบน้องชายออกมาจากอาณาจักร โดยสิ้นยางไม่มีอายผิดวิสัยชายชาติ
เขาสร้างบาปชั่วโฉด ความชั่วมีโทษต้องถึงความตายความตายเท่านั้น สมกับบาปของเขา ที่เขาได้สร้างมันขึ้นมา สมควรใช่ไหมสุครีบ
ต้นตาลเจ็ดต้นยืนตระหง่าน ใครสามารถโค่นได้ก็สามารถฆ่าพาลีได้พี่ครับ โอ้โหโอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ โอ้ย ข้าเชื่อมั่นในองค์รามแล้ว หม่อมฉันขอถวายสัญญา ชั่วชีวิตนี้ จะขอถวายเป็นพลีแด่องค์รามออกตามหาสีดา องค์รามอยู่เหนือหัวข้า
เราก็ขอสัญญา พาลีจะต้องเสียชีวิต อาณาจักรจะต้องกลับคืนมาสู่มือของท่าน จงท้าพาลีให้ออกมาสู้กัน
เฮ้ยพาลีออกมาจะอยู่ไหน ออกมาสู้กับข้าสิ ออกมาเลยข้าไม่กลัวเจ้าแล้วตอนนี้กระแสทั้งหมดสนับสนุนข้าอยู่มาเลยไม่กลัว
กำแหงเกินไปซะแล้วสุครีบดูเหมือนว่าเจ้าจะมาหาที่ตายวะ
ปั๊บ
มาเซ่สุครีบ
ไม่กลัวอยู่แล้ว เสียงสนับสนุนที่มีอยู่ทำให้เกิดพลังใจ นี่มีหลบมีหลบมีตีอ้อนเฮ้ย ได้เลยเข้ามาสิ พาลี เฮ้ยเฮ้ย ฮะตายเฮ้ย นี่ ตีด้วยพักทองเหล็ก
โอ้เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
นี่มีเตะมีเตะเออนี่นะครบเครื่อง ไม่รอดแล้วนะ มี background หนุนหลังอยู่สู้ขาดใจอยู่แล้ว
วายหลบทันว่ะ
พลาด
เฮ้ย
นี่มีมงมีมง
ว้ายเจ้า
ข้างหลัง
เฮ้ยมามาใช้หางหนึ่งอย่าจ้ะอย่าเฮ้ยชักเยอะชักเยอะชักเยอะชักชัก
พลัง
อย่าอย่า ชักเยอะชักเยอะชักชักอย่า
พลัง
จะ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 
พลังถดถอยพลังถดถอย
ชักเยอะชักเยอะชักชักอ่ะ
กำลังเอา
ว้าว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 
หมุนให้งงหมุนให้งง
หมุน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 เวียนหัวเวียนหัว
เป็นความประสงค์ของข้านี่นะลูกหลัง
ดู โอ้ย
เป็นไงพาลี
โลหิตไหลปนกับเลือด
เข้ามาเลย
จะอับเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โกรธนะนะ เฮ้ยจ้า เฮ้ยเฮ้ยชับขึ้นคล่อมเสร็จบีบคอบีบคอบีบคอบีบกระเดือกบีบกระเดือก
ออกมาช่วยได้แล้ว
เป็นยังไงนี่ เอาลูกกระเดือกมาทำลูกเต๋าจับว้า
ท่านพ่อท่านพ่อพาลี ท่านพ่อพาลี ท่านพ่อเป็นยังไงบ้าง
โอ้ โอ้ราม โอ้ ได้โปรด บาปอะไรหนอ ข้าได้ก่อขึ้น ถึงต้องตายด้วยมือพระองค์ ขอฝากองคตลูกข้าไว้ด้วย ขอให้อยู่ในความคุ้มครองของพระองค์ราม ได้โปรด ราม
ท่านพ่อพาลีท่านพ่อ
พระแม่สีดาต้องอยู่ในกรุงลงกาแน่นอนต้องลงมือค้นหาพระแม่สีดาด้วยความมั่นใจ หากไม่พบพระแม่สีดา ไม่ได้ข่าวอะไรมาอย่าบากหน้ากลับมาเฝ้าองค์รามเป็นอันขาด พระแม่สีดาอยู่ที่ไหน ต้องรู้เรื่องนี้ให้ได้
ทราบแล้วครับ
รีบ
โปรดอนุญาตด้วยเถิดองค์ราม
เราอนุญาต หนุมาน
เออ องค์ราม พระแม่สีดาจะรู้ได้อย่างไร ว่าหม่อมฉันคือผู้ที่ได้ไปจากองค์ราม
เอาธรรมรงค์ข้าไป สีดาจะจำได้ทันที ว่าธรรมรงค์นี้เป็นของราม หนุมาน เราหวังว่า ท่านคงจะทำหน้าที่ สมดังใจที่เราหวังไว้
การออกค้นหาพระแม่สีดา เพื่อองค์ราม เป็นเกียรติของหม่อมฉันเชื่อมั่นต่อสำเร็จ พระรามจงเจริญ
ท่านควรจะถามเพื่อนของท่าน เดี๋ยวนี้ สีดาอยู่ที่ไหน ภายในกรุงลงกาข้าแก่เกินไป ข้า ข้าพกเผินเหินฟ้าก็คงจะไม่ไหวแล้วล่ะ ไม่งั้น ข้าจะบินไปแล้วเอาสีดา กลับคืนมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข้าเชื่อว่าองคต ยังหนุ่มแน่น เรี่ยวแรงแข็งขันพอจะทำงานชิ้นนี้ได้สำเร็จ ยุคนี้เป็นยุคของคนหนุ่มไอที เรื่องของสีดาคงไม่เกินความสามารถองคต จงไปนำสีดากลับคืนมาเถอะ
ท่านวายุข้ามั่นใจว่าเข้าไปในกรุงลงกาได้แต่ขากลับข้ากลัวจะไม่ปลอดภัย
อ๋องั้นสมควรจะให้ใครไป
ไปเฝ้าแม่สีดายากนักเหรอ
ก็คงจะเป็นเช่นนั้นล่ะ
เรื่องนี้ต้องยกให้ลุงสุครีบ ถ้าหากไม่สำเร็จพวกเราต้องเดือดร้อน
แต่ในหมู่ลิงลิงอย่างพวกเราต้องมีใครได้เข้าเฝ้าพระแม่สีดาให้ได้
อย่าให้เสียชื่อพวกเรานะเพื่อสนองบาทองค์รามนะ
เอายังไงกันแน่จะให้ใครไปลงกา
จะให้ใครไปก็เจาะจงมาเลยแน่แน่เน้นเน้น
ใช่แล้ว
เน้นเลย
ใคร
หนุมาน
อ้าวไหนอ้าวไปนั่งตากลมอยู่นั่นน่ะ
นั่งรับลมอยู่นั่น
ทำไมถึงนิ่งเฉยอยู่อะการนี้ของหนุมานทำให้เราเสียใจนะ
ไปดูหน่อยไปดู
ไปนั่งตากลมชมปลาเค็มเฉยอะ
ท่านอนุมานทำไมท่านนิ่งเงียบไปล่ะท่านเป็นผู้มีสติปัญญาใครจะไปเฝ้าพระแม่สีดาออกความเห็นหน่อยสิ
นั่นน่ะสิใคร
ท่านเป็นผู้มีพลังมากนะท่านหนุมาน
ท่านต้องเข้าลงกาเฝ้าพระแม่สีดาได้นะ
ท่านสามารถช่วยพวกเราให้พ้นความหมองใจได้
ลุงว่าพายถ้าแก้ปัญหายุ่งยากให้พวกเราได้นะ
ชัยชนะจงเป็นของหนุมานมีชัยมีชัย
अब जागो हे अंजनी कुमार, लंका की ओर प्रयाण करो। हे भूतकाल के विकट वीर, तुम वर्तमान निर्माण करो। हम सब चिंता में डूबे हैं, माता का पता लगाओ तुम, दुखियों का दुखड़ा दूर करो। संकट मोचन कहलाओ तुम, कुछ याद करो, कुछ याद करो अपना पवन सुत वो बालपन।
कुछ याद करो अपना पवन सुत वो बालपन।
विद्युत की गति, विद्युत की गति जिसमें थी अद्भुत वो बालपन।
कुछ याद करो अपना पवन सुत वो बालपन। कुछ याद करो अपना पवन सुत वो बालपन।
दुनिया थी दंग देख तुम्हारी उड़ान को, तुमने हिला के रख दिया था आसमान।